สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์มาแล้วนะคะ กับข่าวบันเทิงที่รอบด้านรับผิดชอบซอกแซกแต่เรื่องจริง วันนี้มาอัปเดตข่าวบันเทิงในรอบวันกันกับออนพัทธิราค่ะ เรื่องแรกนะคะ เริ่มต้นกันที่เรื่องของแม่แพทณปภาที่ถึงขั้นเสียน้ำตาร้องไห้นะคะ กลางรายการ แชร์ข่าวสาวสตรองค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือลูกชายสุดที่รักนะคะ น้องเรซซิ่งมาเล่าให้แม่พัดฟังว่าถูกเพื่อนถามว่าพ่อเธอน่ะติดคุกเหรอ โอ้โห มันเป็นคำถามที่โอ้พอคุณแม่ได้ยินแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องจี้ใจเหมือนกันนะว่าเด็กขนาดนี้ทำไมถึงมาถามแบบนี้ แต่ว่าแม่แพทก็คิดว่าจริงๆ น่าจะได้ฟังมาจากคนรอบตัวหรือว่าผู้ปกครองนั่นแหละนะคะ แม่แพทเลยถามลูกกลับไปค่ะว่าแล้วลูกรู้สึกยังไง น้องก็ตอบกลับมาว่าเฉยๆ แพทว่าบางอย่างผู้ปกครองต้องช่วยกันด้วยนะคะ แพทก็คัดโรงเรียนที่คิดว่าน่าจะ save ความรู้สึกแล้ว เพราะว่าเรสเพิ่งป.1 อายุ 6 ขวบครึ่งเอง แต่เขาเป็นเด็กที่แข็งแรงมากๆ แม่แพทถามน้องเรซซิ่งต่อค่ะว่าแล้วตอบเพื่อนไปว่ายังไง เรซซิ่งตอบเพื่อนไปว่าไม่ พ่อเราไปบำบัดมาเป็นบำบัดพิเศษ นี่คือคำตอบของเด็กอายุ 6 ขวบครึ่งนะคะคุณผู้ชม น้องแบบเข้มแข็งมากๆอ่ะ ซึ่งแม่แพทมองค่ะว่าความใกล้ชิดกันในครอบครัวช่วยได้ พร้อมกันนั้นนะคะ ยังบอกอีกด้วยว่าตอนนี้มีคนโทรมา อยากจะให้พี่เบนซ์ไปสัมภาษณ์ที่ต่างๆ ซึ่งคงต้องให้เวลาพี่เบนซ์ในการปรับตัวก่อน ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือทำยังไงก็ได้ ให้พ่อกับลูกได้มีเวลาอยู่ด้วยกันให้มากที่สุด เพราะวันที่ออกมาแพทพาเรสไปเจอไปกินข้าว แล้วก็พาลูกกลับบ้าน ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ทั้งพี่เบนซ์แพทและเรสกำลังปรับตัว ก็ขอร้องอย่าเพิ่งพยายามหาคำตอบอะไรกับแพทในตอนนี้เลยค่ะ อันนี้แม่แพทก็ได้พูดไว้นะคะ หลังจากมีการเสียน้ำตาเกิดขึ้นเข้าใจแม่แพทมากๆเลยว่ามันเป็นช่วงที่ มันหลายอย่างประดังประเดเข้ามา แล้วก็ไหนจะลูกไหนจะคุณสามีอดีตคุณสามี แล้วก็การเป็นครอบครัวด้วยนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้แม่แพทละกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไปที่เรื่องราวของว่าที่เจ้าสาวอีกคนหนึ่งที่กำลังจะมีงานฉลองที่จัดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ก็คือสาวคิมเบอร์ลี่นั่นเองตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงทยอยแจกการ์ดแล้วแหละ แต่เราดันได้ยินมาค่ะว่าสาวคิมเขาลั่นไว้เลยนะว่า คืนเข้าเรือนหอคืนแรกเนี่ยไม่ต้องนอนอุ้ยไม่ต้องนอนเลยเหรอมันยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันค่ะ
งานแต่งสุดอลังการที่เลคโคโมอิตาลีมาแล้ว เจ้าสาวคนสวยคิมเบอรี่ก็ยอมรับว่าชิลขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทยอยเร่งแจกการ์ดงานแต่งที่ไทยไปแล้วเกือบ 600 ใบ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงเพื่อนพ้องในวงการ งานนี้สาวคิมเผยว่าเตรียมชุดแต่งงานเอาไว้แล้ว 3-4 ชุด จัดตามธรรมเนียมไทย จะสวยสง่าแค่ไหน อันนี้ต้องไปลุ้นกันเองในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะจ๊ะ
ตอนนี้แจกการ์ดก็เกือบครบทุกคนแล้วค่ะ คนก็ว้าวแล้วก็มันจะมีกิมมิคนิดนึงที่แบบเวลาพลิกการ์ดแต่ว่าคนจะไม่ค่อยพลิกใช่ไหมคะคนก็จะแบบถามว่าข้อมูลอยู่ตรงไหนจริงๆคือต้องพลิกการ์ดแล้วก็สามารถดูข้อมูลได้แล้วก็สแกนเป็น QR code แบบสแกนแล้วมันจะขึ้นมาเป็นแบบ AI ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นวิดีโอที่โคโมค่ะคนก็จะแบบเอ้ยสแกนจ่ายเงินเลยปะเนี่ยแบบไหน
คือเขาเป็นคนแบบดีไซน์งานทั้งหมดเขาตื่นเต้นกว่าเราไหมคะ
ก็ไม่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาคล่องแคล่วกว่าเดิม ซึ่งเมื่อก่อนอะคือจะต้องบอกว่าแบบเออวีทำอันนี้หน่อยสิทำอันนี้หน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือเขารู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไร แล้วก็จัดการยังไง คือตอนนี้แบบปึ๊บปับคล่องแคล่วมากแบบภูมิใจในตัวพี่หมา
คุณเจ้าบ่าวเป็นงานมากเลยเหรอคะ
ใช่
ส่วนความรู้สึกที่ได้ย้ายเข้าเรือนหอคืนแรก เจ้าสาวคนสวยอย่างคิมเบอร์ลี่เผยว่าแทบจะไม่ได้นอนเลยอะไม่ใช่เพราะสามีสะกิดแต่เป็นเพราะเจ้าน้องหมาตัวน้อยที่เอามานอนด้วย เล่นเห่าไม่พักเลยเนี่ยแหละจ้า
เมื่อคืนนอนคืนแรกค่ะ ไม่ได้นอนเลย <laughs> เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ คือหมาคิมหมาพี่เมอร์เขาไม่ชิน เขาแปลกที่แล้วเขาเห่าเรียกแบบทั้งคืนเลยอะค่ะ เราก็เลยต้องลงมาดูเขาแล้วก็จนไม่ไหวแล้วตี 4ไม่ไหวแล้ว เอาขึ้นไปนอนด้วยเลย
และแผนการมี baby สาวคิมบอกว่ายังอยากใช้ชีวิตคู่สามีภรรยาไปก่อน แค่นี้ก็ happy แล้วละค่ะ
อ๋อก็ว่าไม่ได้นอนเพราะว่าน้องหมากวนนี่เองนะคะ อย่างสาวคิมเนี่ยก็คือมีน้องหมาเป็นสัตว์เลี้ยงแต่ว่าคนในวงการบันเทิงช่วงนี้หลายๆคนเนี่ยตกเป็นทาสน้องแมวกันเยอะเลยนะคะ อีกหนึ่งคนค่ะก็คือหนุ่มมาริโอ้ เมาเลอร์หลังจากควักกระเป๋านะคะ จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้น้องแมวที่กำลังป่วยไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมายอมรับตรงๆเลยว่า ตกเป็นทาสแมวแล้วครับ
ยกตำแหน่งทาสแมวตัวพ่อให้ไปอีกหนึ่งคนเลยจ้า พระเอกลุคอบอุ่นมาริโอ้ เมาเรอร์ที่ตกหลุมรักน้องจิ๋วกับน้องแจ๋วแมวจรที่แอบมาคลอดในอู่รถที่บ้านของเจ้าตัว ป่วยเป็นโรคลูคีเมียทำเอาหนุ่มโอ้น่ะต้องยอมทุ่มเงินหลักแสน รักษาสัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก แถมยังขี้อ้อน ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงสุด love ไปซะแล้วอะ
ผมไม่เคยรักแมวเลยนะฮะผมไม่เคยเป็นคนที่รักแมวเลยเป็นคนรักสุนัขมากกว่า แต่พอได้เลี้ยงก็รู้สึกว่าผูกพันครับค่อยๆค่อยๆรักเขามากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะเราเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ กว่าจะจับเขาได้เนี่ยคือเขากัดทุกคนในบ้านแล้ว ครับแต่ทุกวันนี้เชื่องแล้วจ้ะ เราก็ได้ช่วยชีวิตหนึ่งด้วยแหละครับแล้วก็เราก็มองว่าเราก็ไม่เคยได้เลี้ยงแมวก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ ครับ
แล้วตอนนี้เป็นทาสแมวตัวพ่อ
ก็ประมาณหนึ่งครับ ก็ดูแลอะไรเงี้ยตักตักอะไรเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหาร
ว่าซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างเลย
อุปกรณ์มีหมดกรงนี่ใหญ่กว่าที่นอนผมอีกพร้อมรับพรีเซนเตอร์อาหารแมวนะครับถ้าอยากจะเข้าก็พร้อมเลยฮะ
แต่ถึงจะน่ารักขนาดไหนหนุ่มมาริโอก็แอบบอกว่าไม่ใช่ใครไปบ้านแล้วจะได้เล่นกับลูกๆน้องสองจอนะจ๊ะ เพราะน้องแมวเขาหวงเนื้อหวงตัว ขนาดแฟนสาวอย่างจันจิจับปุ๊บก็เคยโดนข่วนมาแล้วว่ะ
ขยับไปที่สาวโสดคนนี้นะคะ สาวมุกวรณิตค่ะ อุตส่าห์เปิดใจให้หนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบกันได้นะคะ แต่ว่าแทนที่จะได้ไปเดทกลับต้องไปโรงพักแทนเอ้า ยังไงกันคะเนี่ย
เพิ่งจะ happy birthday ครบรอบ 27 ปี ก็มีเรื่องให้ต้องปวดหัวอีกแล้วล่ะค่ะ นักแสดงสาวมุกวรณิตที่ออกมาเล่าโมเมนต์ขำๆ หลังเจ้าตัวประกาศโสดไม่ทันไร ก็มีหนุ่มๆ ทักแชทมาหา แต่ถ้ามาดีนะก็ไม่เท่าไหร่ นี่เล่น direct มาคุกคามก่อกวน งานนี้มุกจะไม่ทน เอาจริงพึ่งกฎหมายจัดการแบบไม่ใจอ่อนเลยล่ะค่ะ
ส่งมาทำไมอย่างเงี้ยบางทีก็มีบางทีชอบส่งแบบ direct มาแล้วก็แบบ ส่งรูปแปลกมา ส่งมาหน่อย ด่าส่งมาหน่อย เป็นดาราเนาะเราก็จะมีคน DM แปลกๆมาบ้างอะไรเงี้ยก็อย่าไปใส่ใจเลย ไม่ใส่ใจ บางทีอ่าน ต่อล้อต่อเถียง บางทีแบบคุกคามไงเราก็แบบบางทีเราด่ากลับแต่บางทีเราก็ไม่อะไรเงี้ยคือเราไม่ได้ด่าแรงอะแต่เราก็จะ ทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มชินเริ่มตายด้านขึ้นแล้วแต่ก็คืออยากด่าอยู่ดีนะคนพวกเนี้ยมันต้องแบบ มันต้องได้รับโทษนะพวกคุกคามเนี่ยจริงถ้าอันไหนที่เข้าข่ายเข้ากฎหมายเอาเข้าหมดเลย ก็คือแจ้ง คือฟ้องคืออะไรไปเลยแจ้งความไปเลย คำขอโทษมาเมื่อมาบ่อยตอนเด็กๆมีคำขอโทษมาเยอะ โตมาไม่รับ ต้องสู้คดีรับเป็นเงินสดเท่านั้น
ยืนยันว่าทุกเคสต้องจบที่โรงพักเท่านั้น เพราะปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆ ก่อนจะอัปเดตภาพสุดเฟี้ยวฉลองวันเกิดของตนเองว่าที่ลงทุนแต่งหน้าทำผมจัดเต็มจนจำแทบไม่ได้ ก็เพื่อคอนเทนต์ล้วนๆค่ะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะ คนในวงการบันเทิงจะกังวลเวลาเจอเจ๊วาวาไปแล้วหรือยัง เพราะว่าคนนี้ล้วงความลับเก่งค่ะ แม้แต่คู่นะคะ นุกปายก็ไม่เว้นค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะให้ไปดูกันเต็มๆว่าเขามาแฉกันเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนจะได้ไปดูเต็มๆวันนี้เรามีน้ำจิ้มมาให้ดูค่ะ
อะไรเขาห้ามเปิดเหรอ
เขาห้ามแกะ
กูสวยแล้วคนทำ
ก็เล่นแกล้งกันไปกันมาแบบนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าคู่เนี้ยเขาซี้กันขนาดไหน คู่เฟื่อนสุดฮอต นุกธนดลและป่ายป้ายโอริโอ กับเบื้องหลังสุดฮาช่วงเปิดกระเป๋าซุปตาของเจ๊หวาวาเหยี่ยวข่าวตัวแม่ ว่าแต่จะมีของลับอะไรซ่อนอยู่ พรุ่งนี้ 11 โมงครึ่งรายการไนน์เอ็นเตอร์เทนช่อง 9 กด 30 ห้ามพลาดเด็ดขาดจ้า
สวัสดีครับ
ครับ
ฝากด้วยนะฮะเร็วๆนี้แน่นอนกับเปิดเป๋าซุปตรา
มาดูกันว่านุกบายจะพกอะไรไว้ในกระเป๋าบ้างครับผม
แต่เยอะแยะมากมายเอาออกมากลางเนี่ยโอ้โห
ใช่
นุกเป็นคนชำแหละของปายเองแล้วก็เปิดออกมาหมด ไม่มีหลงเหลืออยู่ในกระเป๋าแม้แต่ในซอกกระเป๋าตังค์นุกค้นออกมาหมดครับทุกคนครับ
ใช่ครับส่วน
เออยังไงเขาเรื่องของเธอ
และที่สำคัญคือลิฟต์ฮะระดับซุปตาครับลิฟต์เหลืออยู่แค่เนี้ย
ไม่ใช่
ถ่ายลิฟต์ไปเขาด้วย
สนุกแค่ไหนต้องไม่พลาด แถมคู่ซี้นุกปายขอมาบอกต่อกิจกรรมสุด Exclusive NineEntertain Meet and Greet ครั้งที่ 64 จะเป็นยังไงไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
Nine Entertain Meet and Greet ครั้งที่ 64
ได้เวลามาร่วมฟินกับพวกเรา
นุกครับ
ไปครับ
เราทั้งคู่พร้อมมามอบความสุขเอาใจไว้เก่า
แท็กทีมรวมพลังเหล่า FC
จัดกิจกรรมสุด Exclusive
แล้วอย่าลืมมาเล่นเกมชิงความเป็นตัวจริงด้อมนุกปาย
13 พฤศจิกายนนี้ แล้วพบกันนะครับ
คุณผู้ชมคะช่อง 9 อสมทของเราเนี่ยก็อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานถึง 71 ปีเลยนะคะ มีสินทรัพย์มากมายค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือช่อง 9 การ์ตูน ครองใจแฟนๆ ตั้งแต่เด็กจนโตมาเลยนะคะ และในวันนี้ค่ะก็ได้เปิดตัวการ์ตูนใหม่ที่ร่วมมือกันกับทาง Bitkub ค่ะ บอกเลยว่าน่าจับจองมากๆ
เพื่อเป็นการยกระดับสินทรัพย์ของอสมทอย่างช่อง 9 การ์ตูน ที่สร้างความสุขให้ผู้ชมมายาวนานกว่า 40 ปี จึงเกิดเป็นความร่วมมือกับทาง Bitkub เปิดตัวศิลปะรูปแบบดิจิทัล 9 การ์ตูน The Collection บนแพลตฟอร์ม Bitkub NFT ผ่านการออกแบบโดยศิลปินอิสระกวง ผู้ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรายการช่อง 9 การ์ตูน กับสุดยอดตำนานเสียงพากย์ที่เป็นเอกลักษณ์ เพื่อเอาใจแฟนๆและนักสะสมที่ชื่นชอบในงานศิลปะค่ะ
เราเป็นสื่อที่เราอยู่มานานและมีความเก่านะครับ วันนี้เราได้พันธมิตรที่มีความสดนะครับคือ Bitkub นะครับเราก็จะนำสินทรัพย์ของเราเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยครับมาดำเนินการนะครับต่อยอดนะครับในเชิงการสร้าง value ให้กับผลิตภัณฑ์นะครับสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับก็คิดว่า เบื้องต้นเนี่ยเป็นเรื่องของการนำ9การ์ตูนนะครับผลิตภัณฑ์9การ์ตูนเนี่ยไปต่อยอดนะครับในอนาคตเนี่ยเราคิดว่าเราจะมีสินทรัพย์อีกจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับที่เราจะลงไปดูนะครับว่าสิ่งไหนเนี่ยสามารถที่นำมาดำเนินการในเรื่องนี้ได้ด้วยครับ
การประสานระหว่าง2หน่วยงานนะครับที่มีความเก่าทั้งสองเนี่ยก็สามารถที่จะต่อยอดแล้วก็เพิ่มมูลค่านะครับให้กับ สินค้าและบริการได้ แล้วก็สามารถจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับให้ทุกคนรู้จักในเรื่องของตัวการ์ตูนนะครับและนักพากย์ของคนไทยนะครับเป็นที่รู้จักในต่างประเทศมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัว NFT เองเนี่ยก็สามารถที่ไปต่อยอดให้กับชาวต่างชาติเนี่ยสามารถที่เป็นเจ้าของได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
โดยความพิเศษของ NFT ยังมีเสียงพากย์ของนักพากย์การ์ตูนช่อง 9 ระดับตำนานถึง 8 ท่าน อาทิน้าต่อยเซมเบ้ นิดสันสนี นักพากย์เสียงโนบิตะ มาร่วมลงเสียงใน digital art เพื่อจำหน่ายบน Bitkub NFT อีกด้วยค่ะ
ส่วนนี้หมดเวลาของออนแล้วค่ะ พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ ใครเป็นแฟนอเจ้าแม่กาลเกตอุ้ยแล้วก็หลายคนมาก ๆ ในเรื่องพรหมลิขิตตอนนี้ที่กระแสเรตติ้งกำลังดีสุด ๆ เดี๋ยวมาคุยกับเบลล่ารานีในวันพรุ่งนี้กันนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าตอนนี้เป็นสายมูแบบเต็มตัวแล้วจริงหรือเปล่า พรุ่งนี้ 11โมงครึ่งเจอกันกับ Nine Entertain ค่ะ วันนี้หมดเวลาของออนแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ